เหมือนเป็นตัวแทนนักแสดงแล้วกันค่ะ เพราะว่าก็วันนี้ก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีรางวัลมณีเมขลา ซึ่งเป็นรางวัลที่แยกออกมาจากรางวัลเมขลาในอดีตนั้นค่ะ ก็ยินดีมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ถือว่ามันเป็นแบบ ได้แต่งเครื่องทรงที่เป็นชุดไทยจริงๆอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่า <laughs> ช่วงนี้เดินสายชุดไทยค่อนข้างจะใส่ชุดไทยเยอะมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะที่ได้ให้สาวีได้มาเป็นเกียรติ แล้วก็ถือว่าเป็นเลือกมาเป็นนางเมขลามณีเมขลาค่ะ ก็ขอบคุณมากเมื่อกี้อยู่บนเวทีก็รู้สึกขนลุกอยู่เพราะว่าชุดนี้คือไม่หนักมากนะคะ แล้วก็ เครื่องทรงนี่คือเยอะมาก ค่ะ ยินดีค่ะ
จริงๆแต่งยากไหมอ่ะ แต่งยากไหม
ยากเพราะว่าข้างในต้องทำเป็นคอเซ็ตคือต้องดึงให้รัดนะคะเหมือนใส่ชุดไทยจริงๆเลย
เดี๋ยวนี้เราก็ cover เป็นหลายอย่างเลยเนอะ
ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เราก็ใส่ชุดไทยแล้วเราก็มา cover ล่าสุดเราก็ cover
ใช่
มันสนุก
ก็ถึงบอกว่าแต่ละวันก็คือพันหน้าเนาะ
อืมอืม
พันหน้าจริงๆก็คือเปลี่ยนหน้าไปทุกวันค่ะใช่ใช่
จริงๆคอนเซ็ปต์มันมาจากไหนบางทีเราอยากทำไมอยู่ดีถึงอยากมา cover เป็นอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ก็โค้งเหมือนคังคูไบอะเนาะ
อืมอืมอืม
ทุกคนก็โค้งหมดแหละแต่ว่าแบบคือตอนนั้นที่เราโค้งก็เพราะว่ามัน ดูมันเหมือนว่าเราต้องโคบอะเรารู้สึกว่า มันไม่โคบไม่ได้ <laughs> แต่บางอันมันก็ปล่อยผ่านเพราะมันไม่แรงพอที่จะโดนใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคังคูไบมันต้องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนจนแบบต้นฉบับแชร์เลย
อะไรนะคะ
เหมือนจนต้นฉบับมาแชร์เลยมาต่อ
เขาให้เกียรติเราเนาะ ก็อาจจะเพราะว่าเราคง ไม่รู้อาจจะแบบด้วยแรกๆมั้งคะคนแรกๆแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพิมรี่พายก็เหมือนนะหลายคนเหมือนกว่านะ
เอามีคู่แข่งเออมีคู่แข่ง
พิมรี่พายก็เหมือนใครอีกอะหลายคนคือเหมือนเป๊ะยิ่งกว่าก็มีใช่
จริงๆมันเหนื่อยไหมกว่าจะโคฟแต่ละทีอ่ะ
สำคัญเลยคือคิดเร็วทำเร็วลงมือทำ <laughs> คือวันนั้นก็คือจำได้ว่าถ่ายละครหรือถ่ายโฆษณาค่ะ
อืม
แล้วทำเลยคิดแล้วปุ๊บทำปั๊บก็คือจะออกมาก็คือตัดเองทำอะไรเองหมดก็ อย่างนั้นนะคะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
อืม
ใช่ใช่
คอนเทนต์ทุกอย่างพิ้งกี้ก็จะผ่านจากเราเองไม่ได้มีทีมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
มีทีม
มีทีมด้วย
<laughs> มีทีมแต่ทำไว
อ่า
ก็คือมีแบบน้องๆอย่างเช่นแบบ กลองเงี้ยค่ะก็ไปเอาทีม wedding หนังอินเดียมาพี่ช่างแต่งหน้าก็เอาแบบที่แต่งหนังอินเดียจริงๆสังเกตว่าเวลาแต่งหน้าจะมีความมันๆหน่อย
อืมอืม
มันจะเป็นเหมือนแต่งแบบอินเดียจริงๆมันจะมีความแบบไม่แต่งเข้มเกินไปอะค่ะเราก็ให้มันอิงกับอินเดียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเขาอย่างนี้ไม่ได้เงินมาหรือว่าเอาสนุก
ไม่ได้ค่ะ
แต่เราจริงจังเหมือนได้เงินนะ
อ๋อก็นี่ไงงานรองคือทำจริงจังกว่างานหลัก
เออ
งานหลักก็คือแบบไม่เท่าอะไรอย่างเงี้ย
พอได้กลับไปแต่งชุดแบบนี้คิดถึงสมัยเราไปบอลิวูดไหม
อ่าคิดถึงไหม คิดถึงเงี้ยคิดถึงเสร็จแล้วแล้วก็แบบถามว่าแบบถือว่ามันเป็นช่วงกระแสมากกว่าเพราะว่าอินเดียตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มมาเป็นดูเป็นติ่งหนังหนังอินเดียแล้วหลังจากเกาหลีเสร็จก็มาเป็นอินเดียถือว่ามันเป็นเหมือนกระแสอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราดีใจนะเพราะว่าหนังอินเดียมันมีอะไรมากๆที่หลายๆท่านยังไม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆรู้จักนักแสดงคนนี้มั้ย
รู้จักค่ะรู้จักอยู่แล้วหมายถึงว่าดูหนังอยู่แล้วรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมประสบความสำเร็จเพราะว่ากว่าจะมีวันนี้เขาก็เป็นลูกผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งมาก็คือมีความเป็นเชื้อของความแบบอยู่กับวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันมีความสามารถตั้งแต่เกิดมาก็คือแบบเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างหลายคนทึ่งว่าอุ้ยหนังอินเดียเรื่องนี้น่าดูแต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้มันก็มีตั้งหลายเรื่องที่น่าดูเหมือนกันนะ
ใช่ อ่าใช่จริงๆจริงๆเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เปิดประสบการณ์คนดูเหมือนกันเพราะว่าหลายหลายท่านนะคะ ไม่เคยดูหนังอินเดียเลยแล้วภาพของอินเดียก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่พอดูเรื่องนี้แล้วแบบอ้าวอินเดียทำไมทำดีขนาดนี้จริงๆเขาทำดีอยู่แล้ว
คือก็เป็นปกติอยู่แล้ว
ดีมากอยู่แล้วแล้วมันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่แบบเป็นรากของการแสดงหรือรากของวัฒนธรรมที่มันหยั่งลึกลงไปเยอะมาก แล้วถ้าเกิดใครเขาเรียกว่าติดอยู่กับหนังอินเดียมันก็
วิ่งที่วิ่งอ่ะเออ
จะดูกับหนังอินเดียไปตลอดค่ะใช่
จริงๆพออย่างนี้เราอยากกลับไปทำงานที่นู่นไหม
ไม่อะค่ะ ยังรัก ยังรักอยู่บ้านเกิดอยู่ ยังรักอยู่ค่ะแล้วก็ถ่ายละครอยู่
เออ
ค่ะแต่ถ้ามีโอกาสก็เป็นไปได้เป็นไปได้
เออทางโน้นเขาได้ติดต่อมา
ค่ะไม่อะไม่มีค่ะ
ก็คือไม่ได้มีการ
อะไรนะ
ทางนู้นไม่ได้มีการคุยกับเราเลย
อะไรไม่มี
ขาดการติดต่อไปเลย
ไม่มีมีแต่เป็นอีเวนต์ค่ะ อีเวนต์อินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอที่นู่นอะนะ
มีอีเวนต์คนไทยในคนอินเดียในไทยอะ
อ๋อนึกว่าเป็น
อีเวนต์อินเดียถ่ายอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความอินเดียในเมืองไทยค่ะแต่ว่าที่นู่นมันไม่มียังไม่มีค่ะ
ก็แสดงว่ายังเป็นความต้องการของตลาดอินเดียในเมืองไทยอยู่
เป็นมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ สมัยก่อนแต่แค่ตอนนี้มันเหมือนช่วยปลุกกระแสความเป็นธุรกิจอินเดียไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารอินเดียเสื้อชุดสาหรี
อืม
หรือแม้กระทั่งโรงแรมที่เป็นอินเดีย ในเมืองไทยมันบูมขึ้นมาในช่วงก่อน ก็เลยได้มีทำกิจกรรมหรือว่ามีคนติดต่อมาในเรื่องของแบบให้ไปกินอาหารอินเดีย
เออเออ
ใส่ชุดอินเดียถ่ายแบบ wedding อินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไม่ได้รับเลยเพราะว่ามันเวลามันไม่ได้อะ
อืม
ตอนนี้ก็คือยังคิวแน่นอยู่อะพิงกี้
แน่นอยู่เนี่ยค่ะคนเนี้ยดูอยู่
<laughs> คนละคิว
แน่นไหมคะ แน่นค่ะ
เออ แล้วละครไทยอยู่แค่เรื่องเดียว
แน่นอยู่แน่นอยู่ อะไรนะ
ละครไทยอยู่แค่เรื่องเดียว
ตอบสิ
กี่เรื่องฮะ
กำลังจะ นั่นแหละเป็นห้าค่ะ
เออ
คิดจะไปหกเรื่อง
ยังไม่รวมแบบไลฟ์ขายของนู่นนี่นั่นปกติ
ยัง ไม่รวมยังไม่รวม
เออ
เมียเบาๆเบาๆอย่าพูดเยอะให้ดาราเขาพูดบ้าง
อะไรนะพี่ได้ถามอะไรอะไรจะรวยไปถึงไหน
ดาราเยอะ ดาราอยู่ไหนอ่ะ
จะรวยไปถึงไหน จะรวยไปถึงไหน
เอาไอ้เ
เราลิ้นพันกันอ่ะ
ราก็ต้อง <laughs> เพื่อเหลือเพื่อขาดในอนาคตไงเผื่อไม่มี
เออ
เขาเรียกว่าสามี <laughs> ไม่มีแฟนเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อ
อย่างที่ทุกคนบอกว่าอนาคตไม่รู้ไม่มีอะไรแน่นอนเราต้องดูแล safe zone ตัวเองด้วยนะคะก็คือดูแลตัวเอง
เออ
ด้วยเยอะๆเพราะนั่นแหละก็ทำงาน เรียกได้ว่าถ้ามี7วันก็ทำเกินวันได้ไหม มัน <laughs> ไม่มีแล้วอ่ะก็คือเวลามันต้องทำให้อย่างเงี้ยก็คือต้องทำงานต่อไปอีกกลับบ้านไปก็ทำอีกอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เวลาพักค่ะ
เออ
ก็คือรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานอย่างเดียว
แสดง
ไม่ค่ะไม่อ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่แสดงว่าเราจะเก็บเงินก็คือกะว่าเอารวยไว้ก่อนเลยเผื่ออนาคตแล้ว
พี่ ถ้าเกิดว่ามันมาถ้าเรามีเงินมากกว่ามีผู้อ่ะ
เออ
เราก็ต้องมีเงินมากกว่ามีผู้ดีกว่าไหมอ่ะ
เออ
อ๋อ ติดเออ
เราต้อง ถ้ามีเงินเราก็ต้องมีผู้ด้วยก็ดี
ดีเออ
แต่ถ้ามีเงินแล้วมีผู้
ดีกว่า
มีเงินมาดีกว่ามีผู้
กี้ตั้งเป้าไหมว่ามันจะต้องมีสักเท่าไหร่มันถึงจะแบบว่า
เออ
หนูไม่ได้รู้สึกว่ามีเท่าไหร่แต่รู้สึกว่า เพื่อนก็ไปเก็บไข่กันแล้วหรือว่าหลายๆคนก็คือคิดแต่ว่าแต่งงานมีลูกใช่ไหมแต่เราไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอ่ะเราคิดแต่ว่า เฮ้ยงานจะต้องทำยังไงกลัวแบบงาน พอไหมอันนี้พอไหมคือคิดถึงว่าอนาคตสำคัญสำหรับตัวเราก่อนนะเพราะว่าเราไม่คิดถึงคนอื่นนะเราคิดถึงครอบครัวและตัวเราก่อนเราคิดว่าเฮ้ยวันนี้เรามีงานคือดีที่สุดแล้วเพราะว่าหลายคนก็ตกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ save ให้กับตัวเองก่อน
ก็คือไม่มีการฝากไข่สำหรับเรา
ฮะ
มีฝากไข่ป่ะ
มีอะไรนะ
ฝากไข่
ฝากไข่ฝากไข่
อ๋อไม่มี <laughs> ถึงบอกไงว่าถ้าเรากำหนดกฎเกณฑ์กับชีวิตเกินไปมันก็จะแบบอย่างเงี้ยฝากไข่แล้วเมื่อไหร่จะได้ใช้ไข่นั้นอะไรเงี้ย
เออ
คือแบบ ไม่ต้องฝากแหละเอาที่มันแบบวันหนึ่งก็อ่ะถ้าอยากฝากก็ฝากถ้าไม่มีเวลาก็ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเพราะเรามีหลานแล้วมันก็รู้สึกว่า
ใช่มันอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ก็จริงๆเราถึงบอกว่าชีวิตอย่าไปกำหนด
มีความสุข
อะไรให้มันตายตัวเกินไปเอาแค่รู้ว่ามีงานทำและงานนั้นดีพออะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
ตอนนี้ก็ส่งหลานเรียนใช่ไหมคะ
ฝั่งนี้ไม่มีใครถามเลยเหรอ
มีคน
ไม่
เรา live อยู่ไงก็ต้องต้องเดี๋ยวเสียงเข้า
แล้วค่ะ อะไรเออ ฮากี้ตอน
เอากล้องมาแล้วเดี๋ยวเดินไปตรงนี้
<laughs> อยู่ตรงกลางแล้วแหละกี้ตอนนี้ก็คือส่งหลานเรียน
ส่งหลานเรียนอยู่แล้วค่ะ
เออ
ก็มีหลานอยู่2 คนเองไม่ได้เหนื่อยมาก
เออ
ได้ดั่งใจไหม
คะ
หลานสองคนเหมือนเราไหม
เหมือนไหมก็เนี่ยอ้าวอยู่ไหนอะ หลานอยู่ไหนมีบ้านด้วยเนี่ย
เออเห็นวิ่งเล่นอยู่เมื่อกี้
ลูกอ๋อไม่ยังไม่ใช่ลูกนะหลานอยู่
เออ
ก็ดูแลหลานค่ะดูแลหลานไป
เออ
ก็ฝากละครนะฝากละคร
ยังยังไม่ฝากละคร
ก็อยู่ดีก็อยากฟังละคร
ฝากละคร
ฝากละครแล้วนะ
เอออ่ะ เรื่องนะ
เออ
อ่ะ
อ๋อนี่ไม่เข้าเรื่องเหรอ
ยังไม่ได้เข้า
หลายๆเรื่องนานๆเจอที
พี่ค่ะ เมื่อวานเห็นบอกว่าเราก็พยายามเร่งอยากจะแบบไปส่งเพื่อนแต่ไปไม่ทันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเมื่อวานก็คือ เล่นกองถ่ายโฆษณาก็คือเล่นออกมาไม่ได้เลย
อืม
ไม่ได้เลยจริงๆคือถ้าเกิดออกมาตีรถจากจังหวัดบรมราชชนนีไปรังสิตก็40 นาทีกลับมาก็เกือบ2
เออ
ชั่วโมงแล้ว
เออ
กองก็คือจบเลยไม่ได้ทำอะไร
เออ
ก็เลย หาวิธีทำยังไงที่จะสามารถส่งเพื่อนไปขณะนั้นได้ด้วยก็คือไลฟ์สด
อืม
แล้วก็ดูไลฟ์สดไปด้วยเสมือนว่าเราอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
คือรู้สึกเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าคนในงานแม้กระทั่งพี่เอพี่เต้อย่างเงี้ยค่ะก็โทรมาบอกว่ามาทันไหมมาทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
ไม่ได้จริงไปไม่ได้ถ้าไปก็คือกองหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะนั้นก็คือส่งไปแล้วอะใจส่งจิตส่งอะไรไปแล้วแล้วก็แม้กระทั่งตอนที่จะปิดเตา
อืม อืม
เผาอะค่ะ พี่เขาก็วิดีโอคอลมาแต่พี่เอก็ยังอยู่บอกว่าเปิดวิดีโอคอลสิว่าแบบ ให้เห็นอะไรเงี้ยก็เลยวิดีโอคอลแล้วก็พี่เต้ก็บอกว่าโมกี้มาส่งแล้วนะก็คือส่งทางโทรศัพท์
อืม
แล้วก็แบบ ภาพก็คือปิดแล้วก็แบบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
หลายๆคนที่แบบอาจจะทำใจมาได้นะคะในงานเท่าที่เราทราบมาก็คือแต่วันนั้นอะ
อื
ทุกคนแบบ ยังคงร้องไห้อยู่แล้วก็แบบ ยังรู้สึกถึงความเสียดายแล้วก็ความแบบการพลัดพรากที่แบบ มัน ไปตลอดอะ
อืม
แบบนั้น
แล้วตัวกี้เองพอวันนี้มันผ่านเวลามา3 เดือนกว่าแล้วอะไรเงี้ยเราสามารถทำใจได้100%หรือยังคะกับการจากไปของเพื่อน
เรารู้สึกว่าเรา ทำได้สิเพราะว่า มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่เราเคยชินกับการจากลาอยู่แล้ว เราอยู่กับความ เราเชื่อความรู้สึกกันตลอดเวลาว่าเราอยู่กับความตายตลอด
อืม
เรายังพูดกับคนรอบข้างเลยว่า ทุกขณะจิตก็อยู่กับความรู้สึกว่าพ่อแม่เราเสียชีวิตตลอด
อืม
เพื่อที่วันหนึ่งเราจะได้ไม่ต้องเสียใจมากแล้วเราทำใจกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันที่โมเสีย ก็เหมือนทุกคนแต่วันนี้ ถามว่า โมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนแต่รู้ ถึงความการจากของร่างอะค่ะแต่ว่า
อืม
จิตโมและพลังงานโมยังอยู่เพราะฉะนั้นก็แค่จาก
อืม
ความจากตายอะแต่ความดีแล้วก็สิ่งที่ยังเป็นโมมันยังคงอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จดจำแล้วก็รู้สึกว่าโมยังอยู่ข้างๆตลอดเพียงแต่ว่าไม่มีรูปกายเท่านั้นเอง
อืม อืม
อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้แต่ว่าแค่แบบ ไม่มีโม
อืมอืม
เป็นแค่จิตที่ลอยไปอะไรนะคะ
อืมอย่างตัวของพี่ๆเองอะไรต่างๆตอนนี้เสร็จสิ้นหมดแล้วมันแต่ว่ามันยังมีเรื่องแบบคาราคาซังที่มันยังแบบเป็นเรื่องวุ่นวายในสังคมอะไรตอนเนี้ยอย่างตัวกี้เองฐานะที่เป็นเพื่อนแล้วก็รู้จักเพื่อนมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่า
ที่ว่าเรื่องราวมันยังไม่กระจ่างให้ทุกคนแบบ ให้ทุกคนจบกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
ไม่จบไม่สิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่า ความต่อเนื่องของเรื่องราวมันมีซับซ้อนเกินไปที่เราจะ ทำความเข้าใจเพราะว่าต่างฝ่ายต่างตอนนี้เยอะมากมากเกินไปจริงๆ ตามไม่ทันค่ะบอกเลยว่าตามไม่ทันแล้วก็ ความรู้สึกนะตอนนี้ก็คือ เป็นเหมือนประชาชนทุกคนนะคะอย่างที่ทุกคนจะทราบว่าสาวิก็ตี 3เมื่อ3วันที่แล้วก็ไม่ได้นอนเพราะว่าก็ส่องอยู่ใน Twitter เหมือนกันแล้วก็อัปเดตเสมือนว่าเราเป็นชาว Twitter
อืม
ค่ะทำได้แค่นั้นแล้วก็ อัปเดตต่อไปแล้วก็ดูว่าสถานการณ์แล้วก็เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเหมือนกัน
กับภาพต่างๆที่มันไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยที่มันออกมาตอนเนี้ยเราในฐานะที่เป็นเพื่อนเราอยากจะปกป้องหรือพูดอะไรแทนเพื่อนไหมคะที่เพื่อนไม่สามารถพูดได้ในวันเนี้ย
เราต้องเลือกดูอะว่าอันนี้มีความมูลขนาดไหนหรือว่าอันนี้หลอก หรืออันนี้มันมีนัยยะสำคัญจนกระทั่งคนทั้งประเทศเชื่อ อันนี้ค่ะก็คือนัยยะแต่ละอันก็ต้องเลือกเสพแล้วก็ดูว่าแต่ละอันเป็นยังไงแต่บางอันก็เกินจริงบางอันก็ เพิ่งเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ พิสูจน์กันไปตามความเชื่อของทุกคนว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกเราก็ได้แต่ดูและเลือกเสพอะค่ะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือ โมไม่อยู่แล้วอะ
อืม
ตอนนี้โมไม่อยู่แล้วไม่ว่าจะ ความรู้สึกของดวงวิญญาณที่ทรมานขนาดไหน แต่วันนี้คือ โมไปแล้วอะโมไม่อยู่แล้วเรียกกลับมาก็ไม่ได้แล้ว แต่ระหว่างนี้คนที่ยังอยู่จะทำยังไงให้มีแต่ เขาเรียกว่าสร้างกรรมดีอะ
อืม
สร้างแต่สิ่งดีๆแล้วก็ อะไรแบบนี้ต่อไปใครทำไม่ดีเดี๋ยวเขาก็ได้รับสิ่งนั้นอะมันเร็วมากแต่ว่า เราก็ถือว่าคนทั้งประเทศ น่ารักมาก <laughs> น่ารักมากจริงสำหรับเหตุการณ์นี้เราได้เห็นบทเรียนแล้วเราก็ได้เห็นสิ่งต่างๆที่เป็นเหมือนละครเรื่องหนึ่งให้ทุกคนเห็นว่าแบบ
อืม
เรื่องนี้มันมีอะไรสอนเราอยู่เยอะมากถ้าเรามองอะค่ะ
อืม
เราจะได้รู้ถึงความแบบ ความแปลกใหม่บางอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วยไม่ต้องเอ่ยละกันแต่ว่ารู้แต่ว่า
อืม เออ
ก็อัปเดตค่ะอัปเดตต่อไป
โกรธแทนเพื่อนไหมคะ
ฮะ
โกรธแทนเพื่อนไหม
ไม่ ไปโกรธแทนเขาไม่ได้เพราะว่าณตอนนี้คืออย่างเช่นดูรายการพี่หนุ่ม
อืม
ก็รู้สึกเหมือนพี่หนุ่มละค่ะ
อืม
รู้สึกเหมือนคนดูทุกคนละค่ะ
อืม
ไม่ต้องเอ่ยนามไม่ต้องเอ่ยความรู้สึกถึงอะไรรู้สึกเหมือนกันหมด
อืม
เพราะว่ามันไม่หลอกความรู้สึกมันหลอกกันไม่ได้
เออ
ถูกไหม ความรู้สึกหลอกกันไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบนั้นนะคะความรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ